คือทำอะไรครับ
อันนี้จะคั่วกับกระทะเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับ
คั่วเพื่อ
คั่วให้
คั่วเป็น
<coughs> ในการขึ้นรูปแล้วก็ในการให้สารภายในกับนอกใบมันคละเคล้ากันนะครับ
อ๋อครับ
เวลาเราชงถ้าเอาเป็นแบบนี้ตากแห้งได้ไหมได้แต่ก็ชงก็ระดับครึ่งวันนั่นแหละน้ำชาจะออก
ต่อเขาตาก ใช่
อืมฮะ
นะครับอันนี้มันสารภายในนอกใบก็จะคละเคล้ากันหมดเวลาเราชงก็แค่สามสิบสี่สิบวิก็ใช้ได้แล้ว
คั่วนานไหมครับเนี่ย
เอาประมาณห้านาทีอะครับ
อ๋อต้องคั่วเลยใช่ไหมครับเด็ดมาแล้ว
ครับผมจริงๆก็ต้องพักประมาณสองชั่วโมงอะครับแต่นี่มันอากาศมันร้อนอยู่ครับ
อ๋อครับ
ทำไมคั่วใบใหญ่ก่อนนะคะ
อันนี้ปรับอุณหภูมิกระทะครับไม่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย
อ่า
เพราะจริงๆถ้าเราใช้คั่วเครื่องคั่วมันต้องใช้อยู่ที่ถึงร่วมสามสิบกิโลสดนั่นนะครับ
อืม
ที่โรงงานเพราะตอนนี้โรงโรงเรือนกำลังทำการปรับปรุงอยู่
อืม
เขาจะได้ ตราเครื่องหมายของฮาลาลกับ จี เอ็ม พี ด้วยครับ
คั่วให้เป็นอะไรครับเนี่ย
ให้เป็นใบ
ไม่แล้วต้อง เอ่อ หดเหลือขนาดเท่าไหร่เนี่ย
นะฮะ มันปริมาณของมันก็คือหมายถึงว่าถ้าห้ากิโลสดก็จะเหลือหนึ่งกิโลแห้งอะครับ
อ๋อครับก็เหลือหนึ่งในห้า
ครับหนึ่งในห้าครับ ถ้าชาตัวนี้มีเท่าไหร่จีนรับซื้อหมดนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นของศรีนาปานนะ
อ่า
เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นพื้นที่ที่ เขาเขามีข้อมูลของเราทั้งหมดไงฮะ
ครับ
ตลาดที่เขาส่งออก ถ้าออกจากที่นี่ไปแล้วมีเท่าไหร่เขารับหมดนะครับ
อืม
ถ่ายถ่ายให้ให้ให้พี่ก็ถ่ายก่อน อ้าว อันเนี้ย
อันนี้ warm นี่ warm
เอา warm เหรอ warm
Warm up เพลงใหม่
เคยเห็นว่า
ต้องคั่วทีละน้อยนะ
นี่เอาลงป้องอันนี้เลย นี่เดี๋ยวตาไป ผมหม้อนี่ครับ สอนไปกินคนเดียวนะ ไปเลย
มือก้นนะมือก้นมือก้น เอามือก้นนะ
อืม
อืม
กำเดียวเลยนะนี่นะหมดนี่นะ
ตัดเลยหมดเลย
ใช้มือเลยเนี่ย
ตรงนี้เลยครับ
เสียงหลอก
น้ำหยดใส่
กะสูดดมกินอีกแล้วล่ะ
อืม
เชื่อถือ
สีเขียวมากทีเดียว
เอากระเทียมหมูกรอบมา
ไอใบใหญ่ๆทางใต้อะอะไรอะเหลียงเออทางไทยเหลียงอะ
ผักเหลียง ใครถ่ายซะ งงไหนงงวะพวกมึงใครวะแบบมึงมาทำเหี้ยอะไรกันแบบว่าบ้าพวกมึง เออพวกมึงมันบ้าพวก
เอาล่ะเดี๋ยวน้อยน้อยนี่
ระหว่างแก๊สกับ
ค่ะ
ถ่านมีผลไหมฮะแตกต่างกันไหม
มีผลครับ ถ่านเนี่ยมันมันเราจะควบคุมอุณหภูมิช้า
ยากกว่า
อุณหภูมิจะยากกว่า
แต่หนูว่าความร้อนมันน่าจะระอุกว่านะคะ
อืม
ครับแต่ว่ามันมันความร้อนมันต้องใช้ระบบ
อืม รู้ว่า
ส่วนมากเราความร้อนคงที่อะครับซึ่งมันใช้เวลาไม่นานไง
ร้อนเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เอาปิดแก๊สเลยครับ
เพราะฉะนั้นกว่าจะก่อทาน
ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมฮะสุกแล้ว
ครับผมครับผม
แล้วเดี๋ยวไปตาก
เดี๋ยวนวดอีกทีหนึ่งครับ
กับบนกระบะ อ๋ออีกทีหนึ่งซ้ำ สองครั้ง
นี่แล้วก็นวด
โอ้ยไอไอเจนชิมไหมเนี่ย ชิมไหมชิมไหม
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
เนี่ยลองชิมด้วย
เราให้นวดกันดี
ชิมได้เลยนะครับ
ไหนขอชิมด้วย
จริงเหรอคะอ่าอ่าอ่าชิมชิม
เดี๋ยวนวดเสร็จเอาไปชงเลยก็ได้ครับ
นวดกินได้จริงนะ
ได้ครับ
เขียวอย่าหลอกดาวนะ
คงจะมีสักวัน
<laughs> ดิบเขายังกินกันเลย
ที่ฟิลอ่ะ
อ่ะคนละใบ
อืม